ส้มตำหัวกระสุน เอ๊ะ ชื่อแปลกๆนะแต่เมย์ไม่กินปลาร้าก็เลยสั่งเป็นตำไทยมา ราคาจานนี้คือสองใบเทามีทอน มันไม่ค่อยเห็นเครื่องตำไทยเลยอ่ะ อันนี้ก็คือตำไทยจริงๆนะ เอ้าพริกติดคอ อืมเอามาตำไทยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมกินไปกินมาก็เริ่มแบบว่ารู้สึกแมงกะพรุนอร่อยมาก ใครมีพิกัดร้านแมงกะพรุนแบบนี้อีกก็บอกไม่ได้นะ ส้มตำกับแมงกะพรุน เหมือนจะไม่เผ็ดแต่ก็แอบเผ็ดอยู่นะเนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้ว มันเผ็ดแต่มันหยุดกินไม่ได้